ตอนที่ 49 เข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรหงส์หลัวเฟิงขมวดคิ้วจะเข้าร่วมพันธมิตรหงส์ตามข้อมูลที่เขาได้รวบรวมจากพวกเขาร่วมกับการพูดคุยกับนักรบผู้ทรงพลังอื่นๆตามปกติแล้วมีเพียงจักรพรรดิเท่านั้นที่จะได้รับเชิญอย่างเป็นทางการ การเป็นจักรพรรดิเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นในการเข้าร่วมเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับผู้ครองดินแดนที่ได้รับเชิญมาก่อน เข้ามาเถอะฉันค่อนข้างแปลกใจกับเรื่องนี้เราขอนั่งคุยกันช้าๆได้ไหมหลัวเฟิงยิ้มและถาม ในเมื่อท่านเชิญเราย่อมไม่ปฏิเสธเป็นธรรมดาหลัวเฟิงนำทีมจากพันธมิตรหงไปยังห้องนั่งเล่นในวิลล่าอันกว้างขวางของเขา หลัวเฟิงได้ให้คนของเขาเตรียมงานเลี้ยงก่อนหน้านี้แล้ว กรุณานั่งหลัวเฟิงยิ้มสมาชิกทั้งหมดนั่งลงพร้อมๆกันมองดูหลัวเฟิงด้วยความสนใจเนื่องจากพวกเขาอยู่ในทีมนี้พวกเขารู้เกี่ยวกับเขาว่าเขาเป็นศิษย์ของตำนานที่เป็นผู้นำเมืองแห่งความโกลาหล และการได้รับเชิญให้เข้าร่วมเป็นพันธมิตรหงในระดับผู้ครองดินแดนนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ธรรมดาเลย ฉันยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยในที่สุดหลัวเฟิงก็นั่งลง มนุษย์จักรพรรดิแห่งความปรารถนานางงามชุดเกราะสีชมพูยิ้มแล้วกล่าวว่า ตระกูลดุร้ายไล่ล่าจักรพรรดิสายฟ้าตระกูลหมอกจักรพรรดิน้ำหยดทูต9คนตอบว่ามีมนุษย์2คนอีก7เผ่าพันธุ์จักรพรรดิทั้งหมด จักรพรรดิทุกคนหลัวเฟิงชมเชยมันหายากสำหรับฉันที่จะได้พบกับจักรพรรดิมากมายเช่นกันและจักรพรรดิเผ่าพันธุ์อื่นๆอย่างน้อยก็จักรพรรดิที่อ่อนแอที่สุดในพันธมิตรหงไคเราไม่คู่ควรกับคำชมของคุณรอยยิ้มของจักรพรรดิแห่งความปรารถนาก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้เป็นอมตะหลงไหลคุณควรรู้เหตุผลในการมาเยี่ยมของเราพันธมิตรหงเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์อื่นๆมากมายที่ก่อตัวเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่เราจะไม่บังคับให้ใครเข้าร่วมอย่างแน่นอนแต่เมื่อมีคนเข้าร่วมเขาไม่สามารถทรยศต่อพันธมิตรคุณต้องการเข้าร่วมหรือไม่ คนอื่นๆทั้งหมดมองไปที่หลัวเฟิงแน่นอนหลัวเฟิงพยักหน้าช่างเป็นเรื่องตลกใครจะกล้าปฏิเสธการเป็นพันธมิตรกับสุดยอดนักรบแห่งมวลมนุษยชาติอาจารย์ทั้งสองของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยเขาจะไม่เข้าร่วมได้อย่างไร และเมื่อเขาเข้าไปแล้วเขาจะรู้จักจักรพรรดิเกือบทั้งหมดของมนุษยชาตินี่เป็นการขยายขอบเขตอันไกลโพ้นและเครือข่ายของเขาอย่างแท้จริง ช่วงเวลาที่หลัวเฟิงตอบก็มีดาวที่จ้องเขมองอปรากฏขึ้นในห้องนั่งเล่น มันรุ่งโรจน์มันกลายเป็นลำแสงและบินไปที่ไหล่ของหลัวเฟิง ดังก้องภาพเบลอภาพเบลอของเงามนุษย์ลอยอยู่ในอวกาศความกดดันที่ไร้รูปร่างของเขาและแสงที่เขาฉายออกมาทำให้หลัวเฟิงและจักรพรรดิองค์อื่นๆไม่สามารถเงยหน้ามองเขาได้อย่างชัดเจนมันเกือบจะเหมือนกับมดที่เผชิญหน้ากับพระเจ้าไม่มีการต่อต้าน เงาแสงก้มศีรษะลงและมองไปที่หลัวเฟิงมนุษย์หลัวเฟิงแสงพูดมันยากที่จะบอกได้ว่าชายหรือหญิงมันเจาะเข้าไปในจิตวิญญาณของหลัวเฟิงโดยตรง ยินดีต้อนรับสู่พันธมิตรหงส์จากนี้ไปคุณเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการแล้ว จักรวาลเต็มไปด้วยอันตรายเพื่อการแข่งขันเพื่อความอยู่รอดนักรบต้องต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อพันธมิตรหงส์หรือมนุษยชาตินี่เป็นหน้าที่ของทุกคนและของคุณด้วยเช่นกันแสงสว่างกระจายไปเสียงก้องกังวานในจิตใจของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าและมีความเงียบในห้องนั่งเล่น ต่อสู้เพื่อพันธมิตรหงส์และมนุษยชาติหลัวเฟิงตื่นขึ้นและมองไปยังทั้งเก้าขอทราบได้ไหมว่าใคร แม้ว่าหัวหน้าเมืองจะควบคุมความแข็งแกร่งของเขาไว้รอบตัวเสมอแต่บางครั้งเขาก็ปล่อยพลังงานออกมาเทียบได้กับเงานั้นก่อนหน้านี้และพลังงานของเงานั้นก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูเหมือนอ่อนแอกว่าของครูของเขา นั่นเป็นปริศนาของพันธมิตรหงส์ทหารแมลงหน้าตาเท่ไล่ล่าจักรพรรดิสายฟ้าหัวเราะทุกครั้งที่มีคนเข้าร่วมพันธมิตรหงส์ฉากนี้จะปรากฏขึ้นมันทำให้สมาชิกนับไม่ถ้วนสงสัยว่าเป็นใครบางคนบอกว่าเป็นการปรากฏตัวของหนึ่งในปรมาจารย์หงส์ของพันธมิตรหงส์บางคนบอกว่าเป็น AI บางอย่างจักรวาลเสมือนจริงสามารถจำลองแรงกดดันได้ทุกรูปแบบเป็นไปได้ หลัวเฟิงถามด้วยความสงสัยเจ้าวังของพันธมิตรอาจารย์ของคุณผู้นำเมืองที่วุ่นวายในยุคแรกเริ่มเป็นที่เคารพนับถือเป็นหนึ่งในปรมาจารย์วังพวกเขาล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือดวงดาวทั้ง7ดวงสายฟ้าไล่ล่ากล่าว เกิน7ดาวหลัวเฟิงมองไปที่เครื่องหมาย1ดาวบนไหล่ของเขาฉันถือว่าเป็น1ดาวเหรอ ถูกต้องสายฟ้าไล่ล่าตอบพยักหน้าใครก็ตามที่เพิ่งเข้าร่วมพันธมิตรจะเป็น1ดาวทั้งหมด1ดาวคือตำแหน่งที่ต่ำที่สุดของสมาชิกอย่างเป็นทางการทุกคนเริ่มต้นที่นั่นไม่ต้องกังวลกับมัน1ดาวเมื่อคนเพิ่งเข้าร่วมหลัวเฟิงพูดด้วยความสงสัย1ดาว7ดาวนี้เจ้าวังคุณอธิบายให้ฉันฟังได้ไหม จักรพรรดิแห่งความปรารถนากระโดดเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วหลัวเฟิงคุณเป็นสมาชิกของพันธมิตรหงส์แล้วคุณสามารถอ่านข้อมูลโดยละเอียดได้ด้วยตัวเองจักรพรรดิแห่งความปรารถนากล่าวว่าทุกสิ่งสามารถค้นหาได้ถ้าเราอธิบายให้คุณฟังมันจะใช้เวลานานมีข้อมูลมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องนี้เราไม่สามารถสรุปทุกอย่างได้ก่อนที่คุณจะเข้าสู่เมืองพันธมิตรหงส์ดูข้อมูลนั่นสิวิธีที่คุณจะเข้าใจมากขึ้นก่อนที่คุณจะเข้าไป หลัวเฟิงพยักหน้าและยิ้มในเมื่อผมเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการแล้วเรามาจัดงานเลี้ยงกัน ฮ่าฮ่าเราจะปฏิเสธงานเลี้ยงของท่านได้อย่างไร มันเป็นโอกาสที่หายากทีมจักรพรรดิทั้ง9ท่านต้องการใกล้ชิดกับหลัวเฟิงด้วยหลังจากงานเลี้ยงที่สนุกสนานก็ได้แยกย้ายกันไป ภายในห้อง หลัวเฟิงศึกษาข้อมูลและเริ่มอ่านเกี่ยวกับพันธมิตรหงอย่างรวดเร็ว ฮิฮิค่อนข้างจะเยนะ เขากลั้นหายใจและอ่านเขาไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลมาก่อน ตอนนี้มีอีกมากที่ต้องรู้ รูปภาพวิดีโอคำพูดทุกอย่าง จากภาพและคลิป ค่ายหลักของพันธมิตรหงไคอยู่ในพื้นที่ที่เปิดขึ้นเป็นพิเศษโดยบริษัทจักรวาลเสมือนจริง พื้นที่นั้นมีดวงดาวนับไม่ถ้วนและตรงกลางเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ มีนักรบอาศัยอยู่นับไม่ถ้วนมันคือเมืองพันธมิตรหงส์ เป็นที่ที่มนุษย์และนักรบเผ่าอื่นๆนับไม่ถ้วนมารวมตัวกัน มันดูสงบสุข มันเป็นจักรวาลเสมือนจริง การรักษาความปลอดภัยที่นี่เข้มงวด ทุกคนมีระดับอำนาจที่แตกต่างกันตามความแข็งแกร่งและผลงานของพวกเขา จุดแข็งของพวกเขาถูกกำหนดโดยบันทึกการต่อสู้ ยิ่งสูงยิ่งได้คะแนนมากและจะถูกแยกออกเป็น1ดาว2ดาว3ดาว จนถึง7ดาวความแตกต่างที่เรียบง่ายมากนักรบทุกคนมีเครื่องหมายดาวไหล่ของพวกเขา ด้วยวิธีนี้มันง่ายที่จะดูว่าใครอยู่ระดับไหน กลุ่มที่เพิ่งเข้าร่วมเป็นดาวหนึ่งดวงทั้งหมดและต่อมาตามบันทึกการต่อสู้ของพวกเขา ระบบจุดพันธมิตรหงของระบบจักรวาลเสมือนจะคำนวณและกำหนดดาวให้กับพวกเขาโดยอัตโนมัติตามลำดับ 1ดาวเครื่องหมายของผู้มาใหม่ซึ่งปกติแล้วจะเป็นระดับจักรพรรดิทั่วไป 2ดาวนักรบที่แข็งแกร่งท่ามกลางจักรพรรดิ 3ดาว ขีดจำกัดจักรพรรดิ 4ดาวระดับอัศวินเริ่มต้นทรูยานอยู่ที่ระดับนี้ 7ดาวซึ่งเป็นระดับเริ่มต้นของปรมาจารย์จักรวาล ผู้นำวังเทียน SHI อยู่ในระดับนี้ เมืองใหญ่อะไรอย่างนี้ เมืองพันธมิตรหงถูกแยกออกสู่เมืองชั้นนอกและชั้นในพร้อมกับวัง หลัวเฟิงดูภาพและชมเชย มนุษย์แน่ใจว่ามีนักรบที่แข็งแกร่งมากมาย จักรพรรดิเกือบ100,000 องค์กับเผ่าพันธุ์อื่นรวมกันจำนวนจักรพรรดิเกิน3 ล้านคน ในการถ่ายวีดีโอ เมืองโบราณที่ลอยอยู่ท่ามกลางดวงดาวมีนักรบพร่ามัวประมาณจักรพรรดิกว่า3 ล้านคนมารวมตัวกันจุดแข็งของพวกเขาแบ่งออกเป็น 1-3 ดาวทั้งหมดอาศัยอยู่ในเมืองชั้นนอก เมืองชั้นในแทบจะว่างเปล่า คนที่มีดาว 4-6 ดวงอาศัยอยู่ในเมืองชั้นในเหล่านี้เป็นอัศวินเกือบทั้งหมด ที่ใจกลางเมือง มีวังสูงตระหง่านสูงกว่า1 ล้านกิโลเมตรซึ่งเกือบจะเหมือนกับใบมีดขนาดใหญ่ที่เจาะเข้าไปในอวกาศ นี่คือวังของพันธมิตรหงส์ มีสิ่งมีชีวิต7ดวงอาศัยอยู่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ อย่างน้อยก็อยู่ในระดับของผู้นำวังเทียน SHI หรือไซลูโอดูโอ ปรมาจารย์ในวังคือผู้ที่เหนือกว่า7ดาว พวกมันล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเขย่าเผ่าพันธุ์นับล้านได้อย่างง่ายดาย หือ นี่คือความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่อย่างแท้จริง หลัวเฟิงอุทานว่าผู้นำเมืองที่วุ่นวายในยุคแรกเริ่มมีความสามารถในการย้อนเวลาและชุบชีวิตนักรบคนอื่นๆมานับไม่ถ้วนการสะสมของนักรบหลัวเฟิงเดาว่าจะมีจักรพรรดิมากมายแต่มีทั้งหมดแสนคนของจักรพรรดิมนุษย์ เผ่าพันธุ์อื่นของพันธมิตรหงส์ทำให้มันแข็งแกร่งอย่างแท้จริง จุดสุดยอดของเผ่าพันธุ์อื่นนั้นแข็งแกร่งมาก แม้ว่าพวกเขาจะอ่อนแอเพียงลำพัง มีจำนวนมากที่รวมตัวกันมีจักรพรรดิทั้งหมดกว่า 3 ล้านองค์ ถึงอย่างนั้นผู้นำของพันธมิตรก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ ดูเหมือนว่าในแง่ของความแข็งแกร่ง มนุษยชาติยังคงชนะอยู่ หลัวเฟิงสามารถเดาได้อย่างง่ายดาย เช่นเดียวกับไซลูโอดูโอ เขาได้รับการพิจารณาว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ขององค์การแข่งขันเขาทอง และระดับของเขาคล้ายกับผู้นำวังเทียน SHI พวกเขายังคงไม่ถึงจุดสูงสุดของมนุษยชาติ ผู้ก่อตั้งขวานยักษ์ปรมาจารย์ทองคำว่างเปล่าปรมาจารย์สายมังกรผู้นำเมืองที่วุ่นวายในยุคแรกเริ่ม ความแตกต่างของความแข็งแกร่งนั้นชัดเจน มนุษย์ในฐานะผู้นำครอบครองดินแดนและทรัพยากรมหาศาล โดยธรรมชาติแล้วเผ่าพันธุ์อื่นสามารถติดตามและรับใช้จากเบื้องหลังเท่านั้น หลัวเฟิงคิด ใครจะรู้ มีนายวังกี่คนในกลุ่มพันธมิตร หลัวเฟิงพยายามค้นหาแต่ระดับอำนาจของเขาไม่ได้ให้อะไรเลย